สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับการ
WatchWhy Channel
reaction ช่วง
กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
เปิดแบบว่า โอ๊ยไม่ปอนไปทำหน้า
เอ
เออก็
ทุก
อ
มึนแหละ
คนแม้ว่าชุดจะฟ้าจะน้ำเงินขนาดนี้แต่ว่าวันนี้เรามา
แต่วันนี้เราจะมา react เพลงอะไรคะ
Yellow ค่ะ
เย
เย้ TREASURE นั่นเอง
TREASURE
comeback comeback
คิดถึงมาก
คิดถึงมากจริงๆทุกคน
จริง แบบต่อให้แบมจะเจอล่าสุดไป แต่ก็รู้สึกคิดถึงอยู่ดีนะ เพิ่งเจอไปตอนที่น้องมา
เนาะ อืม
เคป๊อปปะ
อ๋อใช่ใช่คอน K-pop Master ล่าสุด่ใช่ไหม
เออใช่ ใช แต่แบบ ก็คิดถึงแหละ เพราะว่ามันก็นานสักพักแล้วทุกคน
จริงแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าเราไม่ได้ฟังเพลงน้องๆมาสักพักหนึ่งเลยหมายถึงว่าแบบน้องไม่ได้แบบมีปล่อยเพลงอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นของ
เออ อือหือ
TREASURE เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มา
ก็มาฟังกันนะว่าจะเป็นแนวไหน
ใช่ค่ะ เนาะแต่ก่อนที่จะไปฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
มี membership ด้วยนะคะทุกคน หรือว่าจะกดเป็น Super Thanks ก็ได้ ไปฟังกันครับ
ว้ายลูกฉัน โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะคิดถึงอ่ะ
โอ้น้องนางเอก เอ็ม วี น่ารักพี่ซองน่ารัก
ว้าย
ว้าว
ไอ้เต้า
อุ้ย
น่ารักมาก
โตแล้วเดี๋ยวนี้
อีแจ็คเก็ต เอ็ม วี สวยมากตอนนี้
อือหือ
หล่อขึ้นมาก ๆ เลยเนาะ
ทุกคนเลย เพลงน่ารักจัง
เขียนมือซ้ายหรอ โอ้
โอ้โห
ตี
หล่อมาก
พักตีเกิน
อืม
เฮ้ย โห โอ้ยน่ารักโอ้ยน่าร
อุ้ยเพลงน่ารักมัาก
ก
เออเพลงน่ารักจริง
แล้วท่าแล้วท่าเต้นน่ารักด้วย
อาซาฮิเอามึงตายเวอร์ช็อตเมื่อกี้
ว้าวโอ้โห
ว้าว
เท่เนาะ
อืม
สามคนนี้ตลอดที่อยู่ด้วยกันคือแบบ
เสมอ ต้องแรปต่อกันตลอด
ใช่แล้วแรปต่อกันคือแบบดี ว้า ต้องมาแบบเป็นแพ็ค <laughs> โอ้ย
หล่อมาก
น่ารักมากคุณโดยอง
โอ้ย คนเดียว โตเป็นหนุ่มกันหมดแล้วเนี่ย หล่อ จังหวะ
จังหวะโตมากแบบ
เนาะ
หล่ออ่ะ
เหมือนเรียนจบปุ๊บแบบ
โอ้ย นะ
เออโตเลย
โอ้ตายตายตาย หม่ามีตายนะโลกยิ้มเมื่อกี้
โอ้ยน่ารักท่าเต้นก็น่ารักอ่ะ
ผมอย่างนี้พักติดีมากเลยอ่ะ
เนาะ ชอบผมสีดำ
แบบ
น่ารัก
ดูสดใสมาก
จริง มันเขียนจดหมายสารภาพ
มีรุ่นน้องหน้าอย่างนี้ก็ตายนะตั้งใจเรียนแย่
อืม หล่อขึ้นกันทุกคนแหละ ไปแข่งแบบ feel feel แข่งเต้นอ่ะ
อืม feel street dance ฮิปฮอปอะไรสักอย่าง
อืม น่ารัก
น่ารักมาก
น่ารักอ่ะ
เออน่ารัก
ว้าวเพลงดีอ่ะ
เอ้ย
เออ
อุ้ย
เอ้ย <laughs> แซวละ
โอ้ยน่าร
น่ารักมัาก
ก
Yellow เลย
โลเลย
สดใสมาก
เย้จบแล้วทุกคน
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
เพลงแบบคิวมา
จริงนี่คือ
จริงเพลงคิว
ก
คิดถึง TREASURE เพลงสไตล์นี้เหมือนกัน
มาก
เนาะ
นะ แบบรู้สึกว่าแบบ
summer เวอร์
เออห่างหายจากการที่แบบมีความแบบเพลงน่ารักสดใสอะไรแบบนั้นไปช่วง
อืม
สักพัก
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเพลงนี้เป็นแบบ feel น่ารักสดใส
จริง
Yellow จริงๆทุกคนฟังแล้วรู้สึกแบบอบอุ่นเออน่ารัก
จริง
สดใส
จริงสดใสแล้วท่าเต้นเด็กๆน่ารักมาก
เนาะรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้เห็นภาพนี้มาสักพักหนึ่งเลยเราอาจจะแบบตามไม่ได้ตามขนาดนั้นด้วยทุกคนแต่หมาย
ใช่
อืม
ถึงแบบพอได้มาเห็นน้องๆอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบ fulfill มาก
ใช
คือ่แบบจำทุกคนได้แล้วด้วยไงมันก็เลยแบ่บ
ใช
enjoy มากแล้วก็แบบ
โอ้ยปีโป้โอ้ยเสียวลูก
โอ้ยลูกอย่ามากดคัดกล้องนะ
โอ้ยอ่ะทุกคนถ้ามีสะเทือนนิดนึงปีโป้ชน
นั่นแหละค่ะ ปีโป้ชนนะคะเมื่อตะกี้ชนไปนิดนึง
อืมว่าชนแต่ก็ยังดี
เออ
นะคะ
ที่ชนไม่เป็นไร
ใช่
เออดีนะคะที่ไม่โกยกล้องทุกอย่างลงมานะคะลูกเอออุปกรณ์ทำมาหากินของแม่ของป้ามึงนะครับ
โอเคต่อค่ะ เออ
เออเออนะทุกคน
เออนั่นแหละ น่ารักมากๆทุกคนเรารู้สึกว่าเพลงมัน feel good มากเลย
ใช
แล้วไว้เพลงมันคือแบบ
่
สมวัยอ่ะเออ
เนาะอันอันนี้เขาดูแบบว่า
เออสมวัยอย่าไปช่วงเดบิวต์เออ
ย้อนเป็นช่วงเหมือนเรียนด้วยแบบเออนั่งในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเด็กทุกคนน่ารักมาก
น่ารักมาก ลุคทุกคนก็ดี ดี
จริงคิดถึงทุกคนเหมือนมีช่วงนึงก็คือน้องๆแบบไปแยกมี unit นู่นนี่ใช่ไหมพออันนี้แบบเป็นเพลงที่กลับมาแบบรวมกันอะไรเงี้ยมันน่ารักชอบแบบเห็น
อืม
เนาะ feel good ชุดใส่ตามได้ทุกตัวเลย
คนเยอะๆ feel good
เอ็ม แอลบีน่าจะสปอนอะ
จริงแต่งตัวน่ารักมากเลยเนาะ
เออเขาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรปะทุกคนคงใช่ไหม
นั่นสิ
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือชุดแบบ
น่ารักเลย
จริงน่าซื้อตามคือเป็นเป็นแบรนด์ที่ชอบอยู่แล้วด้วยแล้วมองแล้วเพลินมากแบบอันนั้นก็น่าอันนั้นก็น่าอะไรเงี้ย item ดีหมดอืม
ดีเลย จริง จริงแล้วทุกคนแบบ หล่ออ่ะหล่ออยู่แล้วแต่ก็รู้สึกว่าหล่อขึ้นไปอีกช่วงนี้ยังไงก็ไม่รู้
สดใส เนาะ ฉันว่าเขาโตเต็มวัยมากเลยเว้ย
เนาะ
ใช
มา
่
ทุกอย่างลงตัวหน้าแบบลงตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบส่วนสูงทุกอย่างแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่เรายังแบบเด็กมี
อืมอืม
baby fat เธอคิดออก
ไม่แฟร์
อ่า
ปะแต่ตอนนี้พอโตมาแล้วแบบทุกอย่างก็เหมือนแบบหน้าคมขึ้นมาก
คมมากทุกคนสั่นกรามแบบ
โอ้
บาดเกินสุดๆคิดถึงอ่ะ
บ้ามาก จริง ละลานตาใช้คำนี้แล้วกันแล้วคือน้องนางเอก
จริง
เอ็ม วี โคตรน่ารักเลยอะแบบหน้าตาน่ารักมา
น่ารัก จริงจริงจริงทุกคน
ก เออคิดถึงสมัยแบบที่ดูอะไรตี้วิ่งหนีผีอะไรอยู่เลยคือ
เออ
โอ้
แบบ
น่ารัก
แกมันแบบมาไกลมาก
แกก็คิดถึงจริงๆนะ
คิดถึงมากคิดถึงมากก็เป็นกำลังใจให้
อืม
TREASURE เสมอนะคะ
จริง
ใช่แล้วก็ใครคิดถึง TREASURE กันหรือ react กับเราก็คือไปย้อนดูได้มี playlist ซึ่งทำไว้เยอะแบบ
เยอะมาก
เยอะมากจริงๆทุกคนยัง support อยู่เสมอเนาะ
เยอะมากเยอะมากแล้วก็มีหลากหลายนะ ถ้ามีเพลงอะไรพวกเราก็ทำอยู่ตลอดเลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะฝากด้วย
ใช่ก็ฝากด้วยไปปั่นวิวอะไรให้น้องกันเยอะๆนะคะทุกคนเพลงนี้น่ารักมากจริง
ใช่ค่ะ จริงจ้าแล้วเจอกันใหม่เพลงหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ๆสวัสดีค่ะบ๊ายบา ย